สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ทุกคน อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้เนาะอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครได้สำหรับนี้ นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะนะคะ ไพ่ก็จะใช้ไพ่ FC เนาะอยู่ไม่กี่สำรับหรอกชอบถนัดมือ <laughs> ความรู้สึกของเขา นะคะในตอนนี้นะคะ มาดูกันมาส่องกันสิ ความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะทวีปเอเชียนะคะ ยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเติมจอเติมใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ มาฟังกันได้เลยค่ะ รับพลังงานดีๆ ความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ เขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่มันเหมือนแบบตัวเขาเนาะเหนื่อยเนาะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ แบกก็คือไม้เห็นไหมคะไม้เท้าเนี่ย เหมือนตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ทำอะไรอะ รีบร้อน แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะเวลาที่เขากำหนดไว้ เพราะเขาก็เป็นคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมมีความตั้งมั่นตั้งใจ ที่จะทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละที่เขาคิดอ่ะมันต้องสำเร็จสำหรับตัวเขาเอง แล้วก็มันมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงแล้วก็รับผิดชอบเยอะบางครั้งเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาทำน่ะ มันก็รวมไปถึง ความเจริญเติบโต หรือความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวด้วยนะไม้เท้าเห็นไหมคะ เก้าไม้เท้า คนที่มีความมุ่งมั่นถือมั่นยึดถือในตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ เหมือนเหนื่อยกับตัวเองแข่งขันกับคนอื่นค่อนข้างเยอะ มีความเหนื่อยมีความท้อแล้วก็ รู้สึกต้องการให้ใครเข้าหา มีความต้องการนะ มีความต้องการให้คุณเข้าหาหรือ อยากให้คุณน่ะ save ความรู้สึกที่มันเป็นอยู่ณเวลาเนี้ยณช่วงหรือณบริบทนี้เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีก็ใช่แน่นอนค่ะก็ดูไม้เท้าดิ อีโก้เย่อหยิ่ง มี plan น่ะมีแผนการธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์ก็จะมีลักษณะโดดเด่นกว่าคนอื่น <laughs> และเก่งและก็ฉลาดนะไม่ยอมฟังใครหรอกคนคนนี้นะ แต่เขาก็จะมีความมาดนิ่งนะมาดธุรกิจมาดนิ่ง มาดของเขาเนาะเขาทำอะไรเขาก็จะมีมาด มีภาวะการเป็นผู้นำของเขาอะก็สูงของเขานั่นแหละค่ะ มีภาวะการเป็นผู้นำสูง มี สิ่งที่เขาเติมเต็มในชีวิตหรืออะไรก็ตามที่เขาทำอะ แล้วเขาคิดว่าเขาทำได้แล้วเขาก็จะ ประสบผลความสำเร็จในอนาคตตัวเขาเอง นะคะมีความคิดที่มันแตกออกไปแล้วก็ เป็นคนที่ ไม่ค่อยย่อท้อนะคะไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรค ข้างหน้าหรอกค่ะ ก็จะ บากบั่น เพราะว่าเขามีสิ่งที่เขามุ่งเน้นไปข้างหน้าส่วนตัวเขากับตัวคุณเนี่ย จริงเขากับคุณนะก็คุยหรือดีลหรือเจอกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ความชัดเจนของความรู้สึกหรือความรักมันยังไม่ได้ ขนาดนั้นเนาะในความรู้สึกความสัมพันธ์เขาก็คุณก็ อยู่แดนไกลกันด้วยแหละอยู่ต่างแดนต่างชาติเนี่ย นะคะคุยกันสองสามคำหันหลังให้กันหรือเขาแทบจะไม่ได้มีเวลาคุยให้คุณเลยเนาะ <laughs> คุณก็มีแบบ feel น้อยใจบ้างใช่ไหมน้อยใจบ้างอะไรเงี้ยพูดเขาตรงๆเลยค่ะ คนคนนี้พูดตรงๆเลยนะคะอยากได้อยากอะไรเขาพูดตรงๆถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยภาษา วัฒนธรรมของเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนเราเนาะ บางครั้งก็เป็นคนเงียบๆนะคะเงียบเกินเงียบจนแบบ มองใจแล้วดูใจยากมากคนนี้เป็น hermit เนาะ hermit แล้วบวกกับการทำงานเกี่ยวกับไม้เท้าด้วยโอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะเป็น hermit เป็นเหมือนแบบคนที่ เก็บกดอะทางอารมณ์ทางความรู้สึกเยอะๆคนคนนี้ ตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนแบบต้องมีการวางแผนหรือ plan ในชีวิตนะเขามีการวางแผนหรือมี plan ไว้ในชีวิตเขา มีระบบระเบียบมีทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็พยายามที่จะดีดพยายามที่จะทำพยายามที่จะ เหมือนไม่ได้เรียกร้องความสนใจนะแต่ตัวเขาอะกับตัวคนอื่นอะ เขาไม่ได้ทำมากแต่กับคุณอะเขาพยายามที่จะเหมือนแบบพยายามแสดงตัวตนอะ ให้รู้แต่ด้วยความเงียบเหมือนคลื่นใต้น้ำอะเนี่ยเขาอะเงียบจนน่ารำคาญอะความรู้สึกของเขานะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแล้วก็ ไม่ได้แสดงสีหน้าและแววตาอะไรเยอะนะเป็นนักพจน์นักปราชญ์เลย ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ในเวลานี้เลยนะที่คุณอยากรู้อะ มันเหมือนแบบ คนที่มีอะไรในใจและคิดเยอะเหมือนกัน คุณคิดถึงเรื่องราวหรือ ความเป็นอยู่ของคนอื่นแล้วก็ดูแลคนอื่นเยอะ ความรักของคุณกับเขามันไปเรื่อยๆอ่ะ มันไปเรื่อยๆ แต่ชอบกันไหม มันก็ชอบกันแหละ มันก็เป็นห่วงเป็นใยกัน แต่ว่ามันไปเชิงไปเรื่อยๆเนาะ น่ะดูดิ Knight of Cup ไปเรื่อยๆ มีความหวังดีให้กันและกันระหว่างคุณและเขา มันเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่คุยกันหรือดีลกัน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่คนสองคนน่ะ ที่มีความพร้อมนะคะ พร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแต่รอจังหวะเวลา เพราะว่าจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือระยะเวลาที่คุณกับเขาอะ เจอกันก็ได้ หรือคุณสองคนอยู่คนละที่กันน่ะ อยู่คนละที่กันมันทำให้ ทั้งคุณและเขากว่าจะได้มาเจอกันเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่เขาไม่พูดอะแต่ความรู้สึกของเขามีเยอะนะ คนคนนี้นะบอกได้เลย ขี้เก๊กขี้ฟอร์มค่ะ แล้วก็อีโก้ค่อนข้างเยอะ ไม่พูดบอกรักใครง่ายๆ หรือไม่แสดง ความในใจให้ใครก่อนหรอก ถ้าเขาไม่รู้สึกมั่นใจหรือปลอดภัยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ ความสัมพันธ์ของคุณมันไปเรื่อยๆเนาะ คุณนั่นแหละเป็นคนที่ลุกมากกว่า เป็นคนที่ลุกมากกว่า เป็นคนที่เดินหน้า ในความสัมพันธ์หรือ พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดี มากๆมากๆยิ่งขึ้นเนาะ ตัวคุณเอง คุณก็ไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่ อยาก จะเซฟ หรืออยากจะทำยังไงก็ได้ ให้ ความรู้สึกตรงนี้มันพุ่ง มันกระจายออกไป หรือมันทำให้มันดีขึ้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ คุณอะเป็นคนที่แบบให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็รู้นะว่าคุณอะ เป็นคนที่ให้กำลังใจเขา แล้วก็ เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆนะคะ แรนดอมเป็นการแรนดอมเล่าถึงความรู้สึกของเขานะ คนนิ่งๆนะคะ คนนิ่งๆนะ คนนิ่งๆ เอาแต่ใจไหม เอาแต่ใจ ขี้งอนไหม เอาขี้งอน ก็เป็นคนมุมมองของเขาเนี่ยก็เป็นคนขี้งอนเอาแต่ใจเลย ไม่ค่อยที่จะเหมือนแบบอยากจะแสดงออกหรืออะไรให้คุณได้รับทราบหรอก แต่ถ้าเป็นในมุมมองของเขาเองอ่ะ เขาก็จะเหมือนงอนความ ถ้างอนของเขาคุณลองสังเกตได้นะ เขานิ่งนะ คนคนนี้นะ และเขาก็เป็นคนที่ เหมือน save ด้วยนะ save ตัวเอง save ตัวเองนะ save ตัวเอง แต่คนใจร้อนนะจริงๆ ถ้าไม่พูดเขาจะไม่ค่อยพูดหรอก แต่ถ้าเขาพูดนะ มันก็จะแบบพูดหนักๆไปเลยเนาะ พูดแบบ พูดบางทีก็พูดในมุมที่เขาไม่ได้ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เราก็ไม่อยากรับฟังใช่ไหม เพราะบางทีมันเป็นสิ่งที่มันบางทีอะเราเพิ่ง ใช่ไหมเออเป็นคนพูดพูดน้อยต่อยหนักแล้วกันนะ เออเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ เก็บสิ่งที่มันอยู่ในใจ แล้วก็จะแสดงออกหรือพรั่งพรูไว้ที่หลังเนาะ มันมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ความชัดเจนของเขาเขาทำงานเหมือนเขาต้อง มันไม่ได้อยู่กับที่ไหมคะ ต้องทำงานออกนอกที่นอกสถานที่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย มันก็เลยทำให้เขากับคุณอะจูนกันหรือเจอกันค่อนข้างที่จะน้อยลง ใช่ไหม เอามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยได้ไหม จากไพ่เนี่ยสำหรับเนี่ยนะมาเช็คที่ความรู้สึกที่แท้จริงเลยอะเบาๆนะทุกคนฟังเรื่องเบาๆไปบ้างนะ บางทีเราก็ฟังเรื่องเหนื่อยๆไปมากแล้ว <laughs> ดูซิมันเป็นยังไงนะไอ้ความรู้สึกของคนเย็นชาหรือนิ่งๆไงไอ้เจ้าคนเนี้ย เป็นยังไงเนาะ มันเขาเป็นยังไงนะทำไมถึงนิ่งๆกับเราจังความรู้สึกจริงๆจริงๆอะค่ะแหม ไอ้ที่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยก็ เขาก็รู้สึกดีนะ เพราะตัวคุณเองอะ เป็นคนที่ energy หรือพลังงานค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนชอบสร้างความสุขให้กับคนอื่น ชอบทำให้คนอื่นมีรอยยิ้ม ชอบทำให้คนอื่นแบบรู้สึกว่าในมุมของคุณอีกมุมหนึ่งอะก็เป็นมุมพลังงานบวก แล้วเขาก็มองตรงนั้นนะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาสัมผัสถึงความรักที่แท้จริงได้ มันไม่ปลอมอะ และธรรมชาติของคุณน่ะ ถึงแม้คุณกับเขายังจะไม่ได้ชัดเจนต่อความรู้สึกให้กัน แต่ ไอ้สิ่งที่เขามองคุณหรือเขารู้สึกให้กับคุณน่ะ มันมากกว่าคำว่าเพื่อน หรือมันมากกว่าคำว่าเกินเลเวลคำว่ารักเกินไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเพราะด้วยสถานะหน้าที่การงาน ถึงเขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกนะจ๊ะ เออ รู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักสดใสมากๆเนาะ คุณสามารถเปลี่ยนมุมมองพลังงานบวก ให้เป็นบวกเพิ่มขึ้น ลบก็เป็นบวกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เขารู้สึกดีมากๆเลย เขารู้สึกประทับใจ หรือรู้สึกว่า ตัวคุณเองอะมีอะไรที่น่าค้นหา มีอะไรที่น่าติดตามเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ โมเมนต์ หรือความน่ารักของคุณอะมันสดใสมากๆนะคะ อะไรบางสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับ หรือสิ่งที่เขาไม่เคยได้เจอ เขาก็ได้เจอ อีกมุมหนึ่ง ที่เป็นของคุณ มันสดใส มันร่าเริง มันมีกิมมิค หรือมันมีความที่มันละเอียดในใจของตัวคุณเองนะ นี่คือเขามองนะ แล้วก็ มันเหมือนแบบตัวเขาอะก่อนหน้านั้นเขาก็จะเคว้งคว้างใช่ไหมเคว้งคว้างเดินไปเรื่อยทำไปเรื่อย ไม่ค่อยได้สนใจ อะไรตัวเองหรอกพอเจอคุณอะเขารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง อยากเปลี่ยนแปลงให้มันดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองด้วยให้มันมากขึ้นล่ะค่ะ คือก็เหมือนแบบที่ผ่านมาก็อะไรก็ได้แต่งตัวอย่างงั้นไม่เซอร์ๆไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรมากพอเจอคุณอะก็คิดมีเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงมันก็มีเรื่องราวดีๆนะ ที่เจอคุณหรือ ที่คุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ save ตัวเองแหละ อยากที่จะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเขาอะจะต้องมีอะไรที่มันมากขึ้นหรือให้มันให้เพียบพร้อมกับคุณอะ ไม่ใช่เซอร์ตลอดหรือทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันเข้ากับคุณไม่ได้ แบบนี้ค่ะแล้วกิริยามารยาทของคุณอะมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องค้นหามากแล้วเขาก็ไม่ต้องเหนื่อย ถึงคนจะเป็นคน energy ดีแต่คุณก็มีพลังงานดีมีโอ้มี The Sun ค่ะ The Sun ของ Oracle นี่ก็คือมันมีคนรู้สึกว่าตัวคุณอะ มีเป็นคนที่มีพลังงานแล้วอยู่ใกล้แล้วรู้สึกโอ้โหมันสมบูรณ์แบบมากเลย มันรู้สึกเติมเต็มมันรู้สึกมีทั้งกายและใจมันรู้สึกดีมากๆไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องที่จะทำอะไรให้มัน รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปกับชีวิต ฉะนั้นแน่นอนค่ะในมุมมองของเขามันก็จะเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่มันเป็นเหมือนแบบยิ้ม รู้สึกดีรู้สึกเข้าใกล้แล้วรู้สึกว่าคุณอ่อนหวานอะมีอากัปกิริยาที่ดีเป็นคนที่มี mindset ที่ดี IQ EQ คุณดีมากการแต่งตัว safe zone หรือแม้กระทั่งการพูดจาของคุณคุณเข้ากับสังคมของคุณได้ดี แน่นอนพลังงานแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เจอนะจะเป็นพลังงานที่มันน้อยๆมากที่เขาจะได้รับหรือเขาจะได้เจอแบบนี้ แต่พอความเย่อหยิ่งหรืออีโก้ของเขาอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบลงจากความเย่อหยิ่งของเขาไม่ได้ เขาจะเหมือนแบบ save ไว้เพื่อที่จะไม่ให้เหมือนแบบ เขาก็กลัวแหละแหม คนที่มีฟอร์มก็ต้องให้เขานะบางทีมันก็ <laughs> มันก็เหมือนแบบคนที่มีอีโก้เนาะแล้วก็มีกำแพงตัวเองอะกว่าเขาจะเป็นมาเป็นแบบนี้ได้อะ กว่าเขาจะยอมแบบนี้ได้แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบท้าทายทางด้านเรื่องความรักด้วยนะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าความรักของคุณครั้งนี้มันเป็นความรักที่เหนื่อยหรือความรักที่มันรู้สึกว่า เหนื่อยสำหรับคุณคุณก็พร้อมนั่นแหละค่ะที่จะเดินหน้าเดินเครื่องกับความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกดีๆแบบนี้คุณไม่ได้คิดว่า ไอ้สิ่งที่คุณเป็นอะ มันจะไม่ดีเลยสำหรับคุณ คุณก็เรียนรู้ หลายๆมุมมองหรือหลายๆอย่างที่เป็นณช่วงบริบทตอนนั้น คุณไม่เคยได้เหมือนแบบคุณไม่เคยคิดว่า ตัวคุณเองอ่ะจะไม่ดีหรือไม่มีอะไรที่มันเพียบพร้อมหรอก แต่พอความรักอ่ะคุณก็กลัวเพราะคุณก็เจอในเรื่องที่มันเป็นเหมือนความรักที่มันแย่ๆใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ความตรง ของ ตัวคุณเองอะมันโดนใจเขานะ คุณเป็นคนพูดตรง เป็นเหมือนตาชั่งเลย มันเหมือนแบบคุณพูดตรงแล้วคุณก็แสดงความจริงใจให้เขาได้รับรู้ว่าให้เขาได้รับรู้รับทราบได้เห็นความถึงในใจของคุณมากๆ ความในใจของคุณหรือความที่คุณเป็นคนตรงเยอะๆอะมันเหมือนรู้สึกมันซื้อใจเขาได้อะมันไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย หรือ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากนะคะ การที่ไปต้องปรุงแต่งอะไรมากหรือคำบางคำที่มัน สวยหรูมากไปมันก็ทำให้เขา รู้สึกเขาอยู่แบบปลอมๆใช่ไหมที่ผ่านมาความตรงของคุณอย่างมีมารยาทของคุณมันทำให้เขารู้สึกเอ้ย รู้สึกว่าเอ้ยคุณก็เป็นคนที่พิเศษเหมือนกันนะเป็นคนที่เหมือนแบบน้อยนะน้อยนะที่จะแสดงหรือความจริงใจแบบนี้ได้ ธรรมะก็มีเนี่ยเห็นปะถ้าตรวจจากไพ่นะเป็นคนที่มีธรรมะ เป็นคนมีที่มีศิลปะในการพูด อากัปกิริยาของคุณ เวลาใครอยู่ด้วยอ่ะเขาจะสัมผัสเลยก็ตัวเขาเองอ่ะเขายังสัมผัสเลยว่า ตัวคุณยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ อยู่แล้วมีความสุขจริงๆ คุณจะคอยพูดคอยเตือนในมุมที่เขาแย่ๆใช่ไหมหรือมุมที่ตัวเขาเองไม่ได้ค่อยได้รับรู้อะไรมากหรอกเขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบ วันๆก่อนหน้านั้นก็ทำงานจนงกหาเงินแล้วก็ดูแลคนอื่นจนหลงลืมตัวเองแต่วันนี้พอเขาได้เจอคุณเขารู้สึกว่าไอ้มุมมองที่มันเป็นแบบนั้นนะมันอยากเปลี่ยนไปแล้วนะมันเปลี่ยนไปมากเลยนะมัน อยากที่จะทำอะไรให้มันรู้สึกดีมากๆรู้สึกแบบ เติมเต็มแล้วมีคุณค่ามูลค่าที่มันสร้างได้หรือที่มันดีได้มากๆนะคะ เขาไม่เคยได้เขาก็ตัวเขาเองอะไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยนะเขาก็ พยายามที่จะสัมผัส ในมุมอีกมุมหนึ่งที่เป็น พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะ ดิ้นของตัวเองนั่นแหละ แต่ เพียงเพราะว่าตัวเขาก็ มีอะไรล่ะมีสิ่งที่เป็นกำแพงของตัวเขาอะค่อนข้างเยอะ ง่ายๆคืออีโก้เยอะนั่นแหละค่ะ เนาะ <laughs> เป็นแรนดอมพอรู้สึกนะอยากรู้เห็นไหม คุณน่ะเป็นคนหน้านิ่งเป็นคนตรงๆเขาชอบเพราะเขารู้เลยว่าคุณลุยเหมือนเขา แล้วก็เป็นหนอนหนังสือ นะคะในมุมมองที่เขามองคุณคุณเป็นคนเจิดจรัสมากๆ นะคะไอ้ที่ไม่พูดเนี่ยความรู้หรือเก็บข้อมูลคุณเพียบนะจ๊ะไม่ใช่ไม่เก็บนะเก็บนะจากไพ่เนี่ยที่ดูเนี่ยเก็บข้อมูลคุณทุกอย่างนะ แต่พอนิ่งเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้มั่นคงหรือชัดเจนแน่นอนจริงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รู้มีความรู้สึกรู้สาอะไรนะรู้สึกนะจ๊ะแต่เขาเพียงแค่แบบอยากจะมั่นคงหรือชัวร์จริงๆเลยนะ คือให้รู้แน่นอนว่าใจเขาอะมันต้องการคุณนะ ใจเขาที่มีอยู่อะมันต้องการคุณมันเหมือนแบบไม่ได้ต้องการอะไรมาก โอ้พอเขารู้แล้วใช่ไหมเขาก็จะแสดงความรักในตัวเองเริ่มต้นจากการที่เขาอะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยเออก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจากคุณอะเขาทำเยอะการแต่งตัวการพูดจานิ่งลงมีสติมากขึ้น ไม่โวยวาย เออคำพูดของคุณมันหนักแน่นไงเขาก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย เขาจะต้องเรียนรู้กับวิถีการพูดการทำอะไรของคุณให้ได้นะเพราะคุณก็รู้สึกว่า คุณไม่ได้เป็นคนที่ไม่น่ารักหรือไม่ได้สดใสอะไรแต่เพียงเพราะบางทีบางมุมของคุณคุณก็จะอาจจะเป็นคนที่ตรงค่อนข้าง ตรงจ๋าเลยนะคะน้อมรับพลังงานดีๆร่วมกันค่ะเป็นคนตรง ตรงจนบางครั้งตรงมากกว่าเขาอะ <laughs> แต่เป็นพลังงานคนที่มีพลังงานบวกแล้วเป็นพลังงานผู้ให้ของคุณอะเขารู้สึกดีมากเขารู้สึกอบอุ่น ถึงแม้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ยังจะไม่ได้เปิดกันมากหรือ ยังไม่ได้มีสิ่งที่มัน set zone ในใจกันมาก แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขานะก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะไม่ได้มีสิ่งไม่ดีเลยเนาะกับคุณ เขาก็คือจริงๆเขาก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างหรือหลายๆมุมมองนั่นแหละค่ะ ว่า สิ่งที่มันผ่านมาหรืออะไรที่มันผ่านมา เขาก็อยากจะรักษามันให้ดีขึ้น ไม่อยากจะทิ้งขว้างหรือไม่อยากจะทำอะไรเพราะว่าความรักอะมันไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้เกิดง่ายๆนะกับคนสองคนแล้วตัวโดยเฉพาะคุณนะ แหมมีคนมาชอบมาจีบคนเยอะแยะมากมายคุณก็ไม่เอาหรอกคุณมาเลือกเขา อะไรแบบนี้เขาก็ต้องรักษาไว้ให้มันได้ดีตัวเขาเองก็เขาก็รู้นะว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับคนยากแน่ อะไอเรามันก็รู้ตัวเขาก็รู้ตัวนะ จริงเขาก็รู้ตัวนั่นแหละค่ะ เออความคิดถึงของเขามันเยอะนะความรู้สึกของเขาถ้าเขาอยู่ต่างแดนเนี่ยเขาก็จะคิดถึงคุณมากเลยนี่เป็นตามไพ่ เขาจะคิดถึงคุณมากอยากที่จะเจออยากพบอยากคุยอยากสัมผัสในมุมอีกมุมหนึ่งที่คุณเป็น อะไรก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่า เขาโอเคหรือเขาดีอะเขาก็จะสัมผัส มุมตรงนั้นน่ะ ให้กับคุณมากๆหรือเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันมีความรู้สึกที่ดีมากๆเนาะ เนี่ยเป็นมุมพลังงานบวก มุมพลังงานที่ดีมากๆอะค่ะ คือ Page of Cup เป็นคนที่ รู้สึกว่า ตัวเขาก็ต้องการนะต้องการ ในตัวคุณ ตัวเขาก็ต้องการในตัวคุณตัวเขาก็ต้องการคนที่ จะเข้ามาเสพอะในความรู้สึก ตรงนี้ไปด้วย นะคะ เขารู้สึกดีนะคะ เพราะว่าคุณน่ะมัน แล้วเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรแย่ๆให้กับคุณรู้สึกที่ไม่ดีเนาะ ที่ผ่านมาเขาก็รู้ว่าโลกส่วนตัวของเขามันค่อนข้างเยอะเกินไป นะคะ บางครั้งก็ใช้อารมณ์ในคำพูดหรือเขาจะไม่พูดกับคุณหรอกแต่เขาจะไม่แสดงอะไรเลย <laughs> มันก็น่าหงุดหงิดน่ารำคาญเหมือนกันนะคนที่ไม่ได้แสดงอะไรเลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณมันเป็นความรู้สึกดีมาก รู้สึกว่าเขาอบอุ่น รู้สึกว่าเขามีคนอีกคนหนึ่งที่คอย support หรือเข้าใจในมุมของเขาบางครั้งในครอบครัวเขาก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาทำหรือเป็นนะ ก็ไม่ได้เข้าใจ ในสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็เหมือนเขาก็คิด หลายๆอย่างนะคะเหมือนก็คิดหลายๆอย่างคิด แยกแตกประเด็นในสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าไอ้มุมที่เขาเป็นอ่ะมันก็เป็นมุมที่ มันก็มีบางมุมเนาะที่ มัน ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดที่จะต้อง เปิดใจได้เพราะเขาก็กลัวนะว่าเขาจะดูแลคุณไม่ดี ความรู้สึกเขาเป็นความรู้สึกดีคิดถึงค่ะ แล้วก็ขอบคุณ ที่คุณแบบให้โอกาสและเคียงข้างเขาจริงๆคุณจะเจอคนที่ดีกว่านี้ก็ได้เนี่ย เพราะคุณก็มีโอกาสที่เจอคนที่ดีใช่ไหมแต่คุณไม่ไปคุณก็จะอยู่กับเขาคุณก็คอยแบบดูความเจริญเติบโตให้กับเขาเขามองคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวก ไอ้พลังงานตรงเนี้ยมันเลยส่งต่อให้เขารู้สึกว่าเขารักตัวเองแล้วเขา จะเดิน จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนรู้เหมือนตื่นว่าจะต้องทำยังไง นะคะเขาก็อยากจะ เหมือนตอบแทนเนี่ยความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะแต่แค่เพียงรอจังหวะรออะไรก่อนใช่ไหมไม่ต้องรอจังหวะแล้วบอกแล้วก็บอกเลยชอบก็ชอบเลยใช่ไหมเพราะว่าคนเราอะอย่ามัวแต่รอใช่ไหม แต่เขาก็ รู้สึกว่าเขามีรอยยิ้มในแต่ละวันเลยนะที่มีคุณน่ะ เคียงข้างเขาแล้วก็คอยให้กำลังใจเขามาตลอดพลังงานนี้ตรงกับคุณนะใช้วิจารณญาณนะคะทุกคนรับพลังงานดีๆนะเป็นแรนดอมหัวข้อสั้นๆเป็นหัวข้อน่ารักเนาะ มันก็เป็นการส่งต่อ energy ที่เขามีให้กับคุณนี่แหละค่ะ นะคะแล้วก็รับพลังงานดีๆยิ้มรับขอวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ